ใช่ค่ะ ก็เหมือนโรคไวรัสของระบบทางเดินหายใจอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดเล็กค่ะ เขาจะชอบมาช่วงหน้าฝนค่ะ แต่เผอิญว่าเรามีสงกรานต์ทำให้การระบาดนี้เกิดเร็วขึ้น เพราะว่าเราไปเจอกันพบปะเจอจำนวนมาก บางคนก็ไปคอนเสิร์ตทำให้มีการแพร่เชื้อได้ง่ายนะคะ และเดี๋ยวจะเข้าหน้าฝนด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นการระบาดจะเริ่มตอนนี้แล้วค่ะ และจะมากขึ้นด้วยในช่วงหน้าฝนค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยไวรัสโควิด -19 ค่ะ เขาแปลงกายตลอดเวลา XBB เป็นหนึ่งในสายพันธุ์โอไมครอนที่กลายพันธุ์ออกไปนะคะ โดยภาพรวมแล้วโชคดีว่าความรุนแรงยังพอๆเดิมไม่แตกต่างกันนะคะ ในการวินิจฉัยก็ยังสามารถใช้ ATK วินิจฉัยได้เหมือนเดิมนะคะ และการรักษาไม่ว่าจะเป็นการใช้ยาเรมเดซิเวีย ยาแพ็กซ์โลวิด หรือยาโมโนพิราเวีย ฟาวิพิราเวียนะคะ ยังใช้ได้เหมือนเดิม เชื้อไม่ได้ดื้อยาเหล่านี้ค่ะแต่เชื้อไวรัสโอไมครอนสายพันธุ์ XBB เนี่ยจะดื้อภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปที่เรามีใช้อยู่ในปัจจุบันค่ะ ซึ่งในขณะนี้เนี่ยถ้าสายพันธุ์นี้เกิดแพร่ระบาดเต็มที่แล้วเนี่ยค่ะ เราจะไม่สามารถใช้ภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปที่เรามีใช้ในปัจจุบันได้ค่ะ วัคซีนที่เราใช้เนี่ยจะสามารถป้องกันเชื้อไวรัสกลายพันธุ์โอไมครอน XBB ได้อย่างดีนะคะ ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเราฉีดวัคซีนหลายเข็มเข้าเนี่ยการป้องกันเพื่อข้ามไปยังสายพันธุ์กลายพันธุ์เนี่ยค่ะจะยิ่งป้องกันได้ดีขึ้นนะคะ อย่างไรก็ดีเนี่ยการป้องกันถึงจะดีแค่ไหนก็ไม่ 100% นะคะ อาจจะได้อยู่ประมาณ 60-80% นะคะ แต่จะป้องกันโรครุนแรงและเสียชีวิตได้ ใกล้ๆ 90 กว่าเกือบ 100% เลยค่ะ บางคนจะไปชะล่าใจว่าเคยฉีดวัคซีนมาหลายเข็มแล้ว เพราะฉะนั้นคิดว่าตัวเองจะปลอดภัย 100% แต่อันนี้จะไม่ปลอดภัยนะคะ ถ้าท่านมีโรคที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ย ถ้าหากว่าฉีดวัคซีนเข็มสุดท้ายนานเกินไปแล้ว เช่นนานเกิน 4-6 เดือนแล้วเนี่ยค่ะ ก็จำเป็นต้องฉีดกระตุ้นนะคะ ค่ะ อย่าเบื่อนะคะเรื่องวัคซีนนะคะ เพราะว่าวัคซีนป้องกันโรคไวรัสระบบทางเดินหายใจจำเป็นต้องฉีดกระตุ้นเป็นระยะระยะค่ะ เช่นเดียวกับโรคไข้หวัดใหญ่นะคะ คราวนี้ตอนนี้เนี่ยเราได้รับ วัคซีนกันมาเยอะแล้วนะคะบางคนก็เคยติดเชื้อโรคโควิด -19 มาแล้วด้วยซ้ำไปนะคะเราจะมีภูมิคุ้มกันแล้วระดับหนึ่งตอนนี้ถึงจุดแล้วที่เราจะแค่กระตุ้นก็พอนะคะและตอนนี้เนี่ยได้มีนโยบายนะคะซึ่งขับเคลื่อนโดยกระทรวงสาธารณสุขนะคะที่จะเปลี่ยนการฉีดวัคซีนให้กลายเป็นวัคซีนประจำปีนะคะเช่นเดียวกับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่เราฉีดกันเป็นประจำปีทุกปีนะคะแล้วก็จะเริ่มในปี 2566 นี้เลยนะคะที่เราจะเริ่มมีการฉีดวัคซีนกระตุ้นโควิดประจำปีนะคะซึ่งการฉีดประจำปีเนี่ยเราก็จะฉีดปีละ1ครั้งนะคะยกเว้นกลุ่มที่เสี่ยงสูงมากๆก็อาจจะเป็นปีละ2ครั้งได้นะคะ และเราจะเริ่มฉีดกันในช่วงก่อนเข้าฤดูฝนก็คือช่วงนี้เลยค่ะหลังสงกรานต์เริ่มมีคนติดเชื้อมากขึ้นก่อนย่างเข้าฤดูฝนทุกคนไปรับวัคซีนนะคะหลังจากนั้นก็จะเป็นปีละครั้งต่อไปเรื่อยๆนะคะต่อไปนี้เราไม่ต้องนับแล้วค่ะว่าเราเคยได้มาแล้วกี่เข็มต่อไปนี้เราจะฉีดกันปีละ1ครั้งค่ะไม่สำคัญว่าจะเป็นเข็มที่เท่าไหร่นะคะ เป็นความจริงค่ะที่วัคซีนรุ่นใหม่ที่เรียกว่าวัคซีน mRNA แบบไบวาเลนต์เนี่ยนะคะจะมีประสิทธิภาพสูงกว่าวัคซีนรุ่นเก่าอยู่บ้างนะคะอาจจะประมาณ 20-30% เมื่อเทียบกับรุ่นเก่านะคะแต่จริงๆแล้วภาพรวมเนี่ยอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากเลยค่ะและสามารถป้องกันการติดเชื้อและโดยเฉพาะอย่างยิ่งป้องกันโรครุนแรงเนี่ยได้ดีแทบไม่แตกต่างกันเท่าไหร่เลยนะคะ ถ้าเราอยู่ในที่ที่สามารถเข้าถึงวัคซีนรุ่นใหม่ได้เราก็ควรฉีดวัคซีนรุ่นใหม่แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีวัคซีนรุ่นใหม่เราก็สามารถฉีดวัคซีนรุ่นเก่าได้เพราะความแตกต่างกันไม่มากนักเลยค่ะฉีดดีกว่าไม่ฉีดค่ะและรีบฉีดดีกว่านะคะเพราะฉีดก่อนได้ป้องกันก่อนค่ะนอกจากนี้เนี่ยเราเมื่อแปลงการฉีดเนี่ยเป็นการฉีดประจำปีแล้วเราจะ set zero ให้ทุกคนได้รับวัคซีนใกล้เคียงในเวลาเดียวกันก่อนเข้าฤดูฝนทั้งหมดเลยนะคะดังนั้นคนที่เคยฉีดเข็มสุดท้ายมาภายในไม่เกิน3เดือนก็อาจจะชะลอนิดหนึ่งใครที่ฉีดวัคซีนเข็มสุดท้ายหรือเป็นโควิด -19 ครั้งสุดท้ายเกิน3เดือนแล้วสามารถรับวัคซีนประจำปีได้เลยค่ะ ในช่วงนี้นะคะทั้งโควิด -19 และก็โรคไข้หวัดใหญ่นะคะเขาก็จะมาพร้อมๆกันค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเข้าหน้าฝนทั้งสองโรคก็จะรุนแรงมากขึ้นนะคะถ้าหากว่าเป็นพร้อมกันอาการก็จะรุนแรงมากกว่าเป็นตัวใดตัวหนึ่งนะคะเราไม่ควรจะต้องมาเจ็บป่วยด้วยโรคที่ป้องกันได้ด้วยวัคซีนนะคะทั้งสองโรคมีวัคซีนที่มีประสิทธิภาพดีป้องกันได้โดยเฉพาะป้องกันโรครุนแรงและเสียชีวิตได้อย่างดี ทั้งสองวัคซีนนะคะโควิด -19 และไข้หวัดใหญ่สามารถฉีดพร้อมกันได้ในวันเดียวกันได้หรือจะฉีดห่างกันแค่ไหนก็ได้นะคะใช้วัคซีนยี่ห้ออะไรก็ได้ที่ได้รับการรับรองนะคะมีประสิทธิภาพดีทั้งหมดเลยค่ะขอให้พวกเรารีบไปฉีดเพื่อป้องกันตัวเองและป้องกันคนที่เรารักนะคะ